ชื่อสุรเชษฐ์สุชัยยะนะครับ เป็นกรรมการบริษัท CAT Infonet Corporation ประเทศไทยจำกัดครับ ในมุมของผมที่มองเห็นเนี่ย นอกจากจะเป็นเรื่องปัญหา geopolitics แล้วนะครับ มีปัญหาเรื่องของ climate change แล้วก็ AI and cyber security เนื่องจากว่าเราใช้ Data กันจน Data เป็นสิ่งที่มีมูลค่ามากนะครับ ตัว Cyber Security มันเลยเป็นกระดูกสันหลังของ AI ไปด้วย ได้เรียนรู้ประเด็นใหญ่ ๆ เลยนะครับ ว่าตัวไหนเป็น opportunity risk นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ strategic risk นะครับ ได้เรียนรู้ว่าตัวไหนเป็น prevention risk แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าตัวไหนเป็น external risk Enterprise Risk Management เนี่ย ก็ได้รู้ประเภท ได้รู้ว่าอะไรคือเหตุการณ์ และเราก็จะเอาเข้าไปจัดการในองค์กร บอร์ดจริงๆอ่ะบอร์ดสนใจตัวที่เป็น Impact เป็นหลัก ซึ่งเราก็จะเอาตรงนี้ไปจัดการปรับปรุงกระบวนการของเรา แล้วก็ต้องมีการดำเนินการรีวิวเกณฑ์ตลอดเวลา เพราะว่ามันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นใหม่ อุบัติใหม่ตลอดเวลา เราจึงต้องมีการทบทวนเกณฑ์ ก็ได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้ครับ แล้วก็ทำวนไปเป็น continuous improvement นะครับ เราจะไปถึงความยั่งยืน หรือว่า sustainable ขององค์กรเราจะยั่งยืนได้เนี่ย ก็นอกจากจะรู้เรื่องกรอบกำกับดูแลแล้วโครงสร้างแล้วก็จำเป็นต้องรู้ว่าความเสี่ยงอะไรที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และก็ต้องรู้เรื่อง compliance ด้วย เพราะฉะนั้น risk เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราไปถึงตามยุทธศาสตร์ของเราได้อย่างยั่งยืนที่เราวางไว้ครับ